ครับ ผมขอพูดถึงการปั่นใส่เสียงนะฮะ ผมขอพูดในเสียงที่ได้ยินนะฮะ วอนกรุณาตำรวจนะฮะ สอบสวนกลางที่ทำการฟังอยู่ผมช่องทางใดช่องทางหนึ่งเนี่ย อย่าหาว่าผมบ้าผมหลอนนะฮะ นะ เมื่อเขาปั่นยังไงเนี่ย ผมก็พูดในสิ่งที่มีการปั่นนะ มีการปั่นเป็นเสียงเลยครับ เสียงชัดมาก เหมือนเป็นการเปิดแผ่นสนามไฟฟ้าแล้วพูดมา เป็นเสียงพันเอกโอภาส หน่วยงานความมั่นคงจังหวัดบุรีรัมย์ ที่ผมเคยไปร้องเรียนนะ เป็นเสียงพันเอกโอภาสเนี่ย พร้อมปมอารมณ์ลิ้นปี่ ปมอารมณ์การปั่นใส่เสียง เป็นเหมือนการเปิดแผ่นสนามไฟฟ้าแล้วพูดเข้ามา เสียงมันชัดมาก เสียงพันเอกโอภาส หน่วยงานความมั่นคงจังหวัดบุรีรัมย์ พูดว่านะ พระมหากษัตริย์มีคำสั่งให้คุณนั้นเย็ดแม่ตัวเอง มีคำสั่งจากพระมหากษัตริย์ในหลวงรัชกาลที่ 10 สั่งให้ผมเนี่ย หรือสั่งให้คุณเนี่ย เย็ดแม่ตัวเองนะ ว่าก่อนจะเย็ดเนี่ย ต้องลากเย็ดนะ ก่อนจะเย็ดเนี่ย ต้องลากเย็ดนะ เพราะเป็นคำสั่งของพระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทย สั่งให้ลากเย็ดต้องเย็ด เพราะไม่มีคำตอบและความหมายว่าทำไมถึงมาด่ามาว่า ระบบที่ปั่น เสียงที่ปั่น โปรแกรมที่ใช้ การควบคุมตัวระเบียบตัว เขาใช้งานกันยังไง บุคคลที่ปั่นเป็นยังไงนะ พระมหากษัตริย์ไทยเนี่ย เขาต้องการคำตอบและความหมายว่าทำไมถึงมาด่ามาว่า ผมไม่ยอมรับและไม่ยอมพูดในความจริงว่าทำไมถึงไปด่าไปว่าพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์สั่งให้ผมนั้นลากเย็ดแม่ตัวเองนะ เป็นเสียงพันเอกโอภาส ความมั่นคงจังหวัดบุรีรัมย์ ว่าพระมหากษัตริย์ต้องการถามว่าระบบนี้มันเป็นยังไง กลไกการทับระบบ และการใช้ระบบเปิดเสียงในการลำเลียงยาเสพติดต่างๆ การควบคุมตัวในสมองในสิ่งที่ปั่น อ้างตัวเองว่าเป็นคนออกแบบให้กับพระมหากษัตริย์ในการใส่ตัวในสมองพระมหากษัตริย์ และในสมองของพระองค์หญิง การสื่อสารพูดเฉพาะต่างๆ การควบคุมระเบียบตัวกับพระมหากษัตริย์ และคอยการเปิดสื่อสารภายใน พระมหากษัตริย์ต้องการคำตอบว่าใครใช้ตัวรูปแบบไหนในการปั่น ผมไม่ยอมพูดในความจริง ต้องลากเย็ดแม่ตัวเองตามคำสั่งพระมหากษัตริย์